ก็สวัสดีนะครับ ก็กลับมาพบกับเฮียพงษ์นะครับทีเด็ดบอลเต็งทุกๆวันนะครับ อี พี นี้ก็จะมาหาบอลเด็ดๆคัดเน้นๆให้ท่านเหมือนเดิมนะครับอ่ะไปดูผลบอลเมื่อวานกันเลยนะครับ ผลบอลเมื่อวานเฮียให้ไปที่หนึ่งคู่นะครับเป็นคู่ระหว่าง เมื่อวานให้หนึ่งคู่นะครับให้ทุกวันนะครับ เมื่อวานให้ที่สตองดาร์ลีแอดนะครับพบกับเบียร์ช็อตนะครับเป็นสตองดาร์ลีแอดนะฮะราคาต่อที่ครึ่งควบลูกนะครับจบด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์นะครับที่เฮียวิเคราะห์ไปก็ตามนั้นเป๊ะๆเลยนะครับบอลอันดับใกล้เคียงกันนะครับอันดับหกอันดับเจ็ด แล้วต่อแพงนะครับแสดงว่าบอลคู่นั้นบอลต่อยิงแน่นอนนะครับตรงนี้เป็นอีกหนึ่งทริคนะฮะที่ให้ท่านไป จับจุดไปวิเคราะห์เองนะครับ สังเกตไว้เลยนะฮะว่าบอล แบบนี้นะฮะอันดับหกอันดับเจ็ดนะครับบอลสูสีกันบอลอันดับใกล้เคียงกันนะครับทางโต๊ะเขาจะเปิดแค่ราคาเสมอและไม่ราคาปอนะครับแพงสุดที่ราคาครึ่งลูกนะครับถ้าเกินครึ่งลูกขึ้นไปนะครับให้เล่นบอลต่อไปได้เลยนะครับสำหรับบอลคู่นี้นะครับอ่ะรับฟรีแล้วนะครับเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้เฮียด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเฮียนะครับส่วนอีกหนึ่งกลุ่มนะครับอ่าที่รับทีที่ให้ทีเด็ดนะฮะอ่าฟรีเหมือนกันนะครับ รับฟรีที่หน้า YouTube ทำกำไรแล้วนะครับแล้วก็มารับในกลุ่มนะครับในกลุ่ม Super วี พี โมฟันนะครับ นะฮะในกลุ่มก็ ให้ตั้งแต่ อ่าเชียร์ตั้งแต่แมนยูนะครับเพราะว่าแมนยูเมื่อคืนชนะนะครับ ให้แมนยูก็รับทรัพย์กันไปนะครับสำหรับบอลเมื่อคืนนะ เห็นไหมฮะมีการนำเล่นอ่านี่มารีวิวกันเลยนะครับรีวิวในกลุ่มนะครับ ในกลุ่มก็จะมีการให้บอลสดนะครับจากหลายๆเซียนจากอ่า เซียนมากมายเลยทีเดียวนะครับที่คัดบอลให้ท่านนะครับ นี่ฮะลุ้นบอลกันไปนะฮะไม่ว่าจะเป็นคู่ดอร์ทมุนด์เบรเมนนะครับก็หนุกหนานนะครับลาซิโอ สามศูนย์ นะครับรับกันไปไหลยาวๆนะครับ ก็จะมีการแนะนำนะฮะว่าคู่นี้ควรเล่น over หรือว่า under หรือว่าเล่นหน้าบอลนะครับก็เป็นสิทธิ์ของท่านเลือกเอาไปวิเคราะห์กันเองนะครับเราหาแนวทางให้ท่านแล้วนะ วิธีการช่องทางนะครับเข้าร่วมกลุ่มนะครับ ไลน์ แอดขวามือด้านล่างนะครับไม่ว่าจะเป็น ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ส่วนตัว พี โอ เอ็น จี วี อาร์ นะครับแล้วก็เป็น ไลน์ แอดช่องทางเข้าเว็บนะฮะเว็บคือเว็บตัวนี้นะครับ ยูฟ่าโมฟันนะครับเว็บที่เสถียรที่สุดอันดับหนึ่งของเอเชียเลยตอนนี้นะครับ ก็การันตีเรื่องการเงินอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเฮียอยู่ไหนก็คำนี้คือสำคัญมากนะครับ จะได้จะเสียขอการันตีเรื่องการเงินนะครับแค่นี้เองนะครับออนไลน์นะ อ่ะไปดูบอลวันนี้การที่จะมาวิเคราะห์หนึ่งคู่ให้ท่านท่าน ได้รับชมกันนะครับเพื่อเป็นการตัดสินใจนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับท่านนะครับ วันนี้เฮียมองไปที่คู่ระหว่าง วันนี้บอลน้อยด้วยนะครับ นะฮะ คู่ระหว่างนอร์บี้นะครับนอร์บี้พบกับยอนโคปิงนะครับยอนโคปิงยอนโคปิงเนี่ยแหละครับ ชื่ออ่านจะเป็นพวกภาษาสวีเดนหน่อยนะครับ <laughs> แต่เวลาตีหนึ่งอาแต่เวลาเที่ยงคืนตรงของบ้านเรานะฮะ นอร์บี้ทีมอันดับสี่ของสิบสี่ของตารางนะครับส่วน ยอนโคปิงนะครับทีมอันดับสี่ของตารางนะครับ เลทราคาคู่นี้เปิดไปที่เลทราคาเดียวเลยนะฮะ คือราคาปอนะครับปอขาวแล้วก็ปอบวกสิบนะครับ สองวันสองราคานี้นะครับเฮียเคยวิเคราะห์ไปแล้วนะครับเมื่อวาน ถ้าราคามันนิ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูน้ำอีกทีนะฮะถ้าเกิดน้ำนิ่งๆผันผวนไม่เยอะนะผันผวนห้าตังหกตังนะฮะแล้วราคายังนิ่งอยู่นะครับผันผวนคือไม่ได้กระโดดข้ามอ่าไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับคือราคานิ่งๆอยู่นะครับ เหมือนสมมุติยอนโคปิงนะครับ ศูนย์จุดเก้าหก นะครับถ้าไหลลงมาประมาณ ศูนย์จุดเก้าสี่เก้าสาม นี่คือราคาไหลเลทไหลลงตามราคาค่าน้ำผันผวนนิดหน่อยนะครับถือว่าเป็นราคาเสถียรนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะเหมือนที่เฮียวิเคราะห์ไว้หรือเปล่านะครับ อ่ะมาดูเบ็ดสามห้าทั้ง เอ็ม แปดแปด เลยนะครับ เดี๋ยวนี้ให้ดู เอ็ม แปดแปด ช่วยด้วยนะครับแล้วก็เบ็ดสามหกห้านะครับ ให้ดูสองเว็บตัวหลักนี้นะครับเป็นตัวหลักเลยนะครับ แต่สามหกห้าเป็นตัวหลักมานานแล้วนะครับส่วนมากเฮียจะดูไว้บอลใหญ่เฮียเคยบอกแล้วนะครับ ถ้าบอลใหญ่ให้ดูเบ็ดสามหกห้านะครับแล้วบอลเล็กให้ดู เอ็ม แปดแปด นะครับใกล้เคียงกันนะครับสองเว็บนี้จะเป็นเว็บมาตรฐานนะครับจะเป็นเว็บใกล้เคียงกันเลยนะครับ หน้าแฮนดิแคปหรือว่าหน้าบอลเปิดที่ราคา ปอนะครับปออีกแล้วนะครับปออันนี้ก็เปิดมาปอเหมือนกันนะครับคือเสมอควบครึ่งนะครับ น้ำก็ยังอยู่ฝั่งนี้นะฮะเท่าเดิมเลยนะครับเห็นไหม เอ็ม แปดแปด เปิดให้น้ำฝั่งนอร์บี้นะครับ ราคา หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ แล้วก็ หนึ่งจุดศูนย์สี่ นะครับ ส่วนเบสสามห้า หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ หนึ่งจุดศูนย์สาม ราคาถือว่าสมดุลกันทั้งสองเว็บเลยนะฮะทั้งสองโต๊ะมาตรฐานของโลกเลยนะครับฝั่งยุโรปนะ น้ำถือว่าไม่ผันผวนนะฮะเหมือนคู่เมื่อวานเลยนะครับ ส่วนฝั่งอ่ายอนโคปิงนะครับ น้ำ ศูนย์จุดแปดแปด นะฮะทั้งสองเลทสองราคาไม่มีไหลขึ้นไหลลงเลยนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ ศูนย์จุดแปดห้า แล้วก็ไหลลงมา ศูนย์จุดแปดสาม ถือว่าเสถียรมากเลยนะครับก็ ทางโต๊ะเมืองนอกมองว่าเกมนี้น้ำแบบนี้นะครับเขาจะ ให้ โยนยอนโคปิ้งนะครับยอนโคปิ้งนี่คือเป็นต่อ ในราคานิดหน่อยนะครับที่มีโอกาสกินเดิมพันสูงเขาจะจ่ายให้ท่านนิดเดียวนะครับคือน้ำ ศูนย์จุดแปด กว่าเนี่ยนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับส่วน Under Over คู่นี้เปิดมาที่ สองลูกครึ่งควบสามนะครับบอลพวกลีกสวีเดนมันยิงเยอะอยู่แล้วนะครับเขาต่อราคามาประมาณนี้อยู่แล้วต่อแพงอยู่แล้วเราไม่มองนะครับ <coughs> เรามาจับจุดค่าน้ำอย่างเดียวนะครับ ถือว่าค่าน้ำมั่นคงนะครับ ไปเสถียรนะครับไม่มีการไหลขึ้นไหลหลอกนะครับแบบนี้นะครับก็คือต้องเชียร์อยู่ฝั่งยอนโคปิ้งโซตรา เอฟ ซี ตัวนี้แหละครับ อ่ะจับจุดเสร็จปุ๊บเราไปดูสถิติกันต่อเลยนะครับสถิติของทั้งคู่เลยนะครับที่เคยเจอกันมาโอ้โหเจอกันมาบ่อยมากนะครับ ก็ขอเลื่อนไปที่ห้านัดละกันนะครับ ล่าสุดยอนโคปิ้งชนะ สองศูนย์ ยอนโคปิ้งชนะ หนึ่งศูนย์ ยอนโคปิ้งชนะ สองหนึ่ง นะครับ อ่า มีนอบี้มาชนะสองเกมนะครับอ่า หนึ่งศูนย์ แล้วก็ สองศูนย์ นะครับ แต่ว่าที่น่าสนใจคือสามเกมล่าสุดสามแมตช์ล่าสุดที่เจอกันมานะครับเป็นทางด้านยอนโคปิ้งชนะไปทั้งหมดสามเกมเลยนะครับล่าสุดอ่าล่าสุดที่ผ่านมาเลยนะครับเป็นด้านยอนโคปิ้งเก็บชัยไปถึงสามเกมเลยนะครับก่อนหน้านั้นไม่ว่ากันนะฮะเพราะทีมอาจจะ อ่าปัญหาตอนนั้นสองพันยี่สิบนี่ปัญหาโควิดเต็มๆเลยนะครับแล้วก็ยี่สิบเอ็ดเนี่ยคือปีนี้แหละครับก็เป็นทางด้านยอนโคปิ้งชนะไปอีก สองศูนย์ นะครับ ไปดูฟอร์มของทั้งคู่กันนะครับไปดูฟอร์มของนอร์บี้เจ้าบ้านกันนะครับว่าล่าสุดอาการเป็นไงบ้างนะครับ ล่าสุดแพ้เทรเลบอกมาฮะแพ้มา สองหนึ่ง นะครับ แพ้ออสเตอร์ ไอ เอฟ นะครับ สองหนึ่ง นะครับ แพ้เดเกฟอร์สนะฮะ หนึ่งศูนย์ นะครับแพ้วานสเบิร์ก สามหนึ่ง นะครับ ไปชนะโอ้โหไปชนะ ลินโดมี่นะครับ ห้าศูนย์ แค่นั้นเองนะฮะ ก่อนหน้านั้นเขาแพ้มาถึงสี่เกมนะครับสี่เกมเลยนะครับ มีเกมนี้เกมเดียวนะฮะที่เขาชนะนะครับแล้วก็แพ้แพ้ แพ้แพ้ฟอร์มถือว่าห่วยมากนะครับฟอร์มถือว่าห่วยมากนะครับ ศักยภาพทีมตอนนี้ไม่ดีเลยนะครับแล้วก็องค์ประกอบหลายๆอย่างนะฮะแล้วก็ฟอร์มนะฮะฟอร์มของทีมถือว่าไม่ดีเลยนะครับแพ้มาสี่นัดติดสี่นัดรวดแล้วนะครับ ไปดูไปดูทีมของผู้มาเยือนสำหรับค่ำคืนนี้มากนะฮะระหว่างอย่างยอนโคปิงนะครับล่าสุดกดชัยชนะมาได้ ห้าหนึ่ง นะฮะชนะวาซาลุนนะครับ ห้าประตูต่อหนึ่งนะครับ นอโคปิงชนะ ห้าศูนย์ นะครับ แพ้โกเทนเบิร์กมา หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็ชนะวานสเบิร์ก สี่สอง นะครับ สี่ สี่สอง นะครับแล้วก็ชนะ วานาโมนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เขาชนะได้สามเกมแพ้สองเกมเลยนะฮะเป็นการแพ้เละนะฮะเป็นทีมกระชับมิตรนะครับ ก็ในลีกเขากลับมาแล้วนะครับชนะห้าประตูต่อหนึ่งเลยทีเดียวนะครับโอ้โหถือว่าฟอร์มโหดมากนะครับยิงได้โหดจริงๆนะครับ อ่ะมานะฮะ อันนี้คือตารางคะแนนนะครับ ตารางคะแนนนะอันดับหนึ่งก็เป็นโกเทนเบิร์กนะฮะ เอ เอฟ ซี United เลนคัสโนดานะครับ เทเลบอก เอฟ ออสเตอร์ ไอ เอฟ แล้วก็ยอนโคปิงนะครับ อยู่อันดับหกของตารางนะฮะ ส่วนนอร์บี้อยู่อันดับสิบห้าของตารางคือลองบวยนะครับ ก็ยังไม่เก็บชัยชนะได้เลยเพิ่งเริ่มนะฮะ เพิ่งเริ่มการแข่งขันนะฮะ นัดนี้ก็เป็นนัดที่สองของทั้งคู่นะครับ เฮียมองว่าเรทราคาแบบนี้นะครับ เรทราคาออกมาแบบนี้นะครับ ท่านสมควรต่อไปที่ผู้มาเยือนมากกว่านะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ เฮียขอเชียร์ไปที่ยอนโคปิงนะครับโซดราตรงนี้นะครับ ที่ราคาปอนะครับ ที่ราคาปอน้ำ ศูนย์จุดแปดแปด นะครับ เห็นไหมว่าน้ำยูฟ่านะครับ จะให้มากกว่าน้ำโต๊ะพวกเบ็ดสามหกห้าเยอะเลยนะครับ แต่เราเอามาเทียบกันนะครับ เบ็ดสามหกห้าให้ประมาณ แป๊บหนึ่งนะฮะ สักครู่นะครับ เบ็ดสามหกห้าให้มา ศูนย์จุดแปดห้า ประมาณ ศูนย์จุดแปดห้า จุดแปดสาม ตรงนี้ครับ ไม่เกินนั้นก็ถือว่าใกล้เคียงกันฮะ ศูนย์จุดแปดแปด ที่ยูฟ่าเบ็ดให้น้ำท่านล้นๆไปอีกหลายตังเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ให้ทีเด็ดไปแล้วนะครับ ส่วนรับอยากรับทีเด็ดเพิ่มเติมช่วงเย็นๆนะฮะ หรือว่าจะเป็นบอลสดถ้ามีเราก็จะมีการนำเล่นบอลสดให้กับท่านนะครับ แต่บาคาร่ามีแน่นอนนะฮะ วันละสามรอบสามเวลานะครับ บ่ายสาม ห้าโมงเย็นแล้วก็สองทุ่มโดยประมาณไลฟ์สดๆวันละสามรอบแม่นๆ เอาไปได้กำไรทุกวันนะฮะ สมาชิกทำกำไรได้ทุกวันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ บวกทุกวันนะฮะ ถอนทุกวัน ค่าหมูกระทงหมูกระทะนะครับ จัดไปนะครับ อยากเล่นเว็บเดียวกันกับเฮียนะครับ แอดไปเลยครับ ยูฟ่าโมฟันนะครับ เป็นเว็บที่เสถียรและเสถียรเรื่องหน้าเว็บนะอันดับหนึ่งของเอเชียนะครับ แล้วก็เสถียรมีความมั่นคงเรื่องการเงินมากเลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ